ยาวๆแค่นั้นเอง เนี่ย สวัสดีค่ะพบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ เป็นของน้องอะไรและสุดเลยนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อต้นข้าวค่ะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าแตงโมฟินดี้ค่ะ ว้าวฟินกันแน่นอนนะคะถ้าไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ น้ำขุ่นค่ะคิเลอิ แป้งแค เขียวกับสีแดงนะคะกลิ่นแตงโมพี่พาไม่มีนะคะ ใช้เมลอนเนาะกากเพชรสีเขียวกับสีแดงค่ะยาทำสไลม์อุปกรณ์มีแค่นี้ถ้าไงเราไปลงมาทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะมาทำสีแดงก่อนนะคะ ใส่กาวขุ่นไปห้าช้อนค่ะ ใส่คิริอิสองปื๊ดนะคะ ใส่แป้งหนึ่งปื๊ดพอค่ะ ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งใส่สีแดงไปห้าหยดเลยค่ะ ใส่กลิ่นไปตอนนี้เลยนะ Papapha ใส่ปลื้ดหนึ่งละกัน ใส่น้ำยาทำสลามเลยนะคะ ทาดาเสร็จแล้วค่ะสีแดง เดี๋ยวถ้ายังไง Papapha จะไปทำสีเขียวไว้นะคะ น้องบอกว่าวิธีทำเหมือนกันเลย ถ้ายังไงไปทำสีเขียวกันค่ะ เฮ้ ในที่สุดเราก็ได้ทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงมาแล้วนะคะ สีเขียวจิ้มฟินมาก Papapha ลืมไปว่าเขาต้องแข็งหน่อย เพราะไม่งั้นจะเอามาปั้นเป็นรูปแตงโมไม่ได้ เพราะฉันก็เลยใส่บอแหลกเข้าไปอีกนะทุกคน
Okay.
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแตงโมแบบแค่ครึ่งเสี้ยวแบบเนี้ยแต่ว่าสีเขียวทำมาเยอะนะ เออ แต่มันก็จะดูเป็นแตงโมอยู่นะ ถ้าเป็นแบบนี้ นะ อย่างนี้แหละพี่พาดูดิ แล้วก็สีเขียวก็เป็นฐานเขาไง ยืดยาวๆแค่นั้นเอง เนี่ย แค่นี้ก็เป็นแตงโมยักษ์ <laughs> ยักษ์ไหมล่ะ ก็ยักษ์อยู่นะ อ่ะ เราก็จะโรยกากเพชรตอนนี้ไง นี่แหละ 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 แบบนี้เลย เห็นเปล่า ไม่เป็นไร ได้แล้ว ได้แตงโมมาแล้วเล่นเลยนะ โอ้ โอ้โห แตงโมยักษ์ <laughs> สวยอะ่ะ เห็นปะดูยังไงก็เหมือนแตงโมพี่ผา ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> ดูสิ สวยมาก เราต้องโรยกากเพชรตอนเล่นอย่างนี้นะ กากเพชรถึงจะเห็นเป็นสีสีสันๆเนาะ แต่ถ้าไม่โรยตอนนี้เขาก็จะกลืนไปแบบนี้เลยเห็นไหม เห็นแหละแต่ว่ามองเห็นยากหน่อยนะ เนื้อจิ้มฟินมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องมากๆนะที่แนะนำสูตรนี้เข้ามานะคะ นี่ถ้าได้กลิ่นแตงโมอีกสักหน่อยนะส่วนมากกลิ่นแตงโมไม่ค่อยมีนะพี่พาก็ลองหาซื้อแล้วไม่มีค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วพี่พาให้คะแนนน้องสิบคะแนนเต็มค่ะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะถ้าไงเราไปดู คิว แอนด์ เอ กันเลยค่ะวันนี้น้องถามอะไรป้าพาบ้างตามไปดูกันเลยจ้าเนี่ยค่ะเรามาดูแตงโมเมื่อเข้ากันแล้วนะสีก็จะเป็นเหมือนอิฐๆอย่างนี้เลยนะแดงกับเขียวเนาะเข้ากันเป็นสีเนื้อๆแบบนี้ค่ะทุกคน อู้หูยืดมากนะคะแล้วมาถึงคำถามแรกกันเลยน้องถามว่า พี่พาชอบกินอะไรที่สุดคะของหวานถ้าของหวานพี่พาก็จะชอบกินบิงซูสายไหมฮอกไกโดมากๆเลยค่ะ <laughs> เมื่อก่อนจะเป็นบิงซูเมลอนเนาะแต่ว่าเจอสายไหมเข้าไปชอบสายไหมฮอกไกโดมาก ชอบคำถามที่สองรักแมวตัวไหนมากที่สุดคะจริงๆแล้วก็จะรักมาดแมนมากที่สุดเพราะว่าน้องน่าสงสารเนาะก็เลยจะรักน้องเป็นพิเศษตอนนี้ก็เริ่มตกหลุมรักฟูแต่ว่าน้องฟูดื้อดื้อ รักมาดแมนค่ะคำตอบ
Okay.
คำถามสุดท้ายพี่พาชอบไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดบ๊ายบายค่ะพี่พาขอให้ได้ขอให้ได้หนูนะคะ <laughs> ขอให้เลือกหนูนะคะหนูต้องบอกแบบนี้ลูกขอให้ได้หนูไม่ได้นะคะ พี่พาชอบไปเที่ยวไหนที่สุดหรออืมตั้งแต่ไปเที่ยวมาก็ยังไม่รู้สึกชอบที่ไหนเป็นพิเศษนะอืมแต่ถ้าถามว่าอยากไปเที่ยวไหนในไทยก็อาจจะอยากไปกระบี่อยากไปเที่ยวทะเล ที่ไกลๆหน่อยที่แบบน้ำสีครามสวยๆอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวต้องไปต้องไปให้ได้นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดีนะคะถ้าไงคลิปนี้ป้าผักไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ